สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ เรื่องแรงงานต่างชาติ เมื่อคนเขมร กลับไปเป็นจำนวนไม่น้อยแต่ก็ไม่มาก มันก็เกิดขาดแคลนแรงงานต่างด้าวขึ้นมา ในหลายๆอุตสาหกรรม ก็กระทบ จะกลับไปเท่าไหร่เราไม่รู้ก็คงจะกำลัง ประสานประเมินสถานการณ์กันอยู่ เพราะว่ามีจำนวนหนึ่งกลับไปเพราะว่ามีแรง กระตุ้นมาจากทางผู้นำกัมพูชาทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตก็บอกว่ากลับมาเราจะหางานให้ทำแต่ขณะเดียวกันก็มีจำนวนหนึ่งครับกลับไปแล้วแอบกลับมาครับเพราะว่า ไปแล้วจริงๆไม่มีงานให้ทำเศรษฐกิจกัมพูชาก็ไม่ใช่ว่าจะดีนักหนา ถ้าจะมีงานก็แถวที่เป็นคาสิโน ที่เป็น call center ซึ่งก็เป็นงานที่สุ่มเสี่ยงเป็นอย่างยิ่ง เศรษฐกิจของกัมพูชาขณะนี้ยิ่งมีสงครามกับไทยด้วยเนี่ยงบประมาณมันต้องใช้กันไปถึงเรื่องสงครามไม่น้อยทีเดียวครับ แต่ว่าไทยเรา ก็ต้องแก้ปัญหา ฉะนั้นคณะรัฐมนตรีเพิ่งมีมติวันที่ 19 สิงหาที่ผ่านมานี้เองนะครับ รัฐมนตรีแรงงานคุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ ก็แถลงข่าวซึ่งน่าสนใจ บอกว่าวันที่ 19 ที่ผ่านมาครม.มีมติเห็นชอบมาตรการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานครับ และมาจากไหนครับ มีการพูดถึงแรงงานจากศรีลังกา นี่ก็น่าสนใจ ถ้าใคร บางครั้งเดินตามท้องถนนเนี่ยจะเห็นมีคนหน้าตาคล้ำๆแขกๆเนี่ยที่ขายของอยู่ริมถนนเนี่ย ถ้าไปคุยกับเขาเนี่ยอาจจะมี เป็นคนบังคลาเทศก็มีนะ โรฮิงญาก็ไม่น้อย แต่ส่วนใหญ่จะต้องหลบๆซ่อนๆเพราะว่าไม่มีเอกสารเท่าไหร่ ฉะนั้นคนศรีลังกา คือคนบังคลาเทศเนี่ย ผมเห็นจำนวนหนึ่งเคยพบบนเครื่องบินด้วยซ้ำไปมากันจำนวนไม่น้อยไปทำงานที่มาเลเซียครับ ศรีลังกาก็เป็นอีก แหล่งหนึ่ง แต่ว่าความคุ้นเคยของคนศรีลังกามาทำงานในไทยแค่ไหนไม่มีใครสามารถจะพิสูจน์ได้แต่ว่าก็แน่นอนต้องแก้ขัดไปก่อน ฉะนั้นคุณพงษ์กวินรัฐมนตรีแรงงานบอกว่าครม.อนุมัติเห็นชอบมาตรการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน บอกว่าเพื่อส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ จึง เห็นชอบแนวทางการบริหารจัดการคนต่างด้าว ที่มีสถานะไม่ถูกต้อง ผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าว4สัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนามที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ถ้ามีหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางที่หมดอายุ หรือที่มีรอยตราประทับแต่การอนุญาตทำงานหรืออนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดลง แต่ไม่ได้เดินทางออกนอกอาณาจักรคือพูดง่ายๆคืออยู่เกิน วีซ่าเกินเอกสารเขาเรียก overstay เนี่ย หรือว่าระยะเวลาและการอนุญาตยังไม่สิ้นสุดลงแต่ทำงานกับนายจ้างโดยไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนี้ยังรวมถึงคนต่างด้าว3สัญชาติกัมพูชาลาวและเมียนมาที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย ก่อนที่ครม.จะให้ความเห็นชอบและต้องการทำงานอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวทำงานได้1ปีครับต่ออายุให้อยู่1ปี 2. เห็นชอบแนวทางการนำเข้าแรงงานต่างชาติอื่นๆผ่านระบบ MOU เพื่อเป็นทางเลือกเพิ่มเติมให้กับนายจ้างและสถานประกอบการในการบริหารจัดการกำลังคน ระยะแรกจะนำเข้าแรงงานสัญชาติศรีลังกานี่ก็ระบุเลยนะครับว่าเป็นศรีลังกาเลยนะครับ คุณสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมจัดหางานบอกว่ากรมการจัดหางานได้กำหนดแนวทางการดำเนินการบริหารจัดการต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้อง ก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับนายจ้างต้องยื่นบัญชีรายชื่อพร้อมคำขออนุญาตทำงานแทนต่างด้าว และก็เข้าระบบชำระเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน15วัน 2. จัดเตรียมเอกสารตามที่กำหนดในแบบคำขอเช่นใบรับรองแพทย์ หลักฐานการประกันสุขภาพหลักฐานการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตน แล้วแต่กรณี 3. ให้คนต่างด้าวต้องไปดำเนินการ จัดเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 1 ก็แปลว่าต้องไป แสดงตนละ ภายใน60วัน กรณีคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นครั้งแรกภายใน60วันหลังจากนั้น รายงานทุก60วันเช่นกัน อีกข้อหนึ่งครับคือให้คนต่างด้าวสัญชาติลาวเมียนมาเวียดนาม นี่ไม่ได้เอ่ยเขมรนะครับสังเกตนะครับลาวเมียนมาและเวียดนามหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนเอกสารหนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุสามารถขอรับการตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวเท่าระยะเวลาที่ได้รับอนุญาตทำงาน ก็คือถ้ามีใบอนุญาตทำงานยาวแค่ไหนอยู่ได้แม้ว่า เอกสารการอยู่ในประเทศนั้นจะ หดหายไปก็ตามนี่คือมาตรการและการระบุถึงศรีลังกานี้ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึงแรงงานต่างด้าวที่ไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ระบุที่น่าสนใจก็คือเรื่องที่ อนุญาต ให้ต่างด้าวอยู่ต่อได้1 ปีเนี่ย ไม่ได้พูดถึง ตอนแรกสุดพูดถึงกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนาม อายุ18 ปีขึ้นไป มีหนังสือเดินทางเอกสารใช้แทน หนังสือเดินทางที่หมดอายุหรือมีรอยตราประทับแต่อนุญาตทำงานหรืออนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดลง ก็คือ overstay นั่นแหละให้อยู่ต่อไปได้1 ปี นั่นคือตอนเป็นภาพใหญ่แต่ตอนที่อธิบดีกรมจัดหางานระบุนั้นไม่ได้พูดถึงกัมพูชานะครับ ตรงนี้ต้องไปแยกแยะให้ถูกแต่ผมเชื่อว่า เจ้านายจ้างก็ยังอยากจะได้แรงงานทั้งกัมพูชาลาวพม่าอยู่ดีเพราะว่า คนไทยทำงานทางด้านแรงงานน้อยลงมาก การเกษตร เรื่องเก็บผักผลไม้ สวนทุเรียน งานประมงโดยเฉพาะประมง ซึ่งมีผลกระทบแน่นอนครับแต่ว่ายังประเมินไม่ถูกหรอกครับว่ากัมพูชานั้นคนงานจะกลับไป ประเทศของตน แค่ไหนอย่างไร แต่ว่ามีรายงานในต่างประเทศครับนิเคอิเอเชียเพิ่งวิเคราะห์บอกว่าจะรับแรงงาน ศรีลังกาเนี่ย 10,000 คนแทนกัมพูชา เป็นรายงานจากนิเคอิครับบอกว่ารัฐบาลไทยกำลังหาทางแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน บอกว่ารัฐบาลไทยตัดสินใจรับแรงงานจากศรีลังกาแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน ผลจากการอพยพกลับประเทศครั้งใหญ่ของแรงงานกัมพูชา หลังเกิดเหตุปะทะชายแดนซึ่งสะท้อนถึงการพึ่งพาแรงงานต่างด้าวอย่างมากของเศรษฐกิจไทย และค่อนข้างเร่งด่วนเพราะว่าอยู่ดีๆก็ แรงงานกัมพูชาหายไปอยู่พักหนึ่งกันเลยทีเดียว ตัวเลขก็คือณกรกฎาคมที่ผ่านมาแรงงานกัมพูชาเนี่ยที่ขึ้นทะเบียนขอใบอนุญาตทำงาน 560,000 500,606 คน นี่คือข้อมูลกระทรวงแรงงานนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆอาจจะมากกว่านั้น องค์กรระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือ IOM เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานของสหประชาชาติ ประเมินว่าอาจจะมีแรงงานกัมพูชาอีก 500,000 คนนะครับคือเป็นล้านน่ะรวมกันแล้วที่อยู่ในไทยโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียน ฉะนั้นคนงานกัมพูชาจึงเป็นแหล่งแรงงานต่างด้าวใหญ่ที่สุดอันดับ2ของไทยรองมาจากเมียนมา นี่คือสิ่งที่เราต้อง ศึกษาเตรียมดูครับเพราะว่ามันคือเรื่องราวที่ ถ้าเราไม่ติดตามเราก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเรื่องแรงงานต่างด้าวนี่เราต้องดูแล เป็นพิเศษมีกฎหมายรองรับ แต่ขณะเดียวกันก็มีประเด็นความมั่นคงอยู่ด้วย มันต้องบริหารให้ได้ทั้งสภาพปัจจุบันเจอกับปัญหาเรื่องความขัดแย้งชายแดน และในแง่ของระยะยาว เราก็จำเป็นจะต้องดูว่ามันจะนำไปสู่อะไรอย่างไรบ้างครับ ปัญญาได้ประดิษฐ์ไปเช็คข้อมูลละบอกว่าเรื่องนี้มันจะมีผลกระทบเราอย่างไรบ้างครับ ปัญญาประดิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ
อืม
วันนี้เรามีประเด็นที่เรียกว่าใกล้ตัวแล้วก็ส่งผลกระทบกับบ้านเราเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม
เป็นเรื่องสถานการณ์ขาดแคลนแรงงานที่ดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากครับตอนนี้ แล้วเราก็มีข้อมูลที่น่าสนใจจากนิเกเอเชียนะครับ ฉบับวันที่ 17 สิงหาคม 2025 คุณยูอิชินิตารายงานมาจากกรุงเทพเลย เนื้อหาหลักๆ เนี่ยก็ชี้ว่าปัญหาขาดแคลนแรงงานรอบนี้คือ สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งเลยมาจากการกลับประเทศของแรงงานกัมพูชาจำนวนมาก
อืม
แรงงานกัมพูชากลับประเทศ ในรายงานเขาได้บอกไหมคะว่าทำไมอยู่ๆถึงกลับกันเยอะขนาดนั้นอะไรเป็น ตัวกระตุ้นหลักๆอะค่ะ
รายงานระบุค่อนข้างชัดเลยนะครับว่าเป็นผลพวงโดยตรงจากเหตุการณ์ เหตุปะทะที่ค่อนข้างรุนแรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เหตุการณ์นั้นมันส่งผลเยอะครับ กระทบความรู้สึกไม่ปลอดภัย สวัสดิภาพของแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในไทย จนเขาใช้คำว่า mass departure เลย คือกลับกันเยอะมากทันทีทันใด
อืม
โอ้ฟังดูแล้วไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเลยนะคะ มันเป็นเรื่องความรู้สึก ความมั่นคงปลอดภัยของคนทำงานโดยตรงเลย ผลกระทบมันคงแรงกว่าที่เราคิดเยอะ แล้วพอแรงงานหายไปเยอะขนาดนี้ รัฐบาลไทยเขามีแผนรับมือหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงบ้างคะเท่าที่รายงานบอก
ครับ จากข้อมูลเดียวกันนี้ก็บอกว่ารัฐบาลไทยค่อนข้างเคลื่อนไหวเร็วนะครับ มีการตัดสินใจเตรียมจะรับแรงงานจากศรีลังกาเข้ามาจำนวนนี้ก็ไม่น้อยนะครับ ประมาณ 10,000 คน
10,000 คน
ใช่ครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือเข้ามาทดแทนตำแหน่งงานที่มันว่างลงกระทันหัน จากการที่แรงงานกัมพูชาเขากลับไป
อืม
หมื่นคนจากศรีลังกา โหการตัดสินใจที่ดูเร็วแล้วก็ตัวเลขชัดเจนขนาดนี้ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนั้นได้บ้างคะ
อืม
สะท้อนหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือปัญหาขาดแคลนแรงงานมันคงรุนแรงแล้วก็เกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
คือการต้องหาคนเป็นหมื่นมาแทนทันทีเนี่ย แสดงว่าผลกระทบจากการกลับไปของแรงงานกัมพูชามันมีนัยยะสำคัญกับธุรกิจเศรษฐกิจแน่นอน แล้วก็สะท้อนความพยายามเร่งด่วนของภาครัฐที่จะเข้ามาประคับประคองไม่ให้เศรษฐกิจมันหยุดชะงักไปนะครับ
อืม
ค่ะ การแก้ปัญหาแบบนี้มันยิ่งตอกย้ำภาพที่เราก็พอจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า เศรษฐกิจไทยเรานี่
อืม
พึ่งพาแรงงานต่างชาติเยอะจริง
สูงมากครับ แล้วสถานการณ์นี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะ คือในรายงานของนิเคอาเซียเอง เขาก็มีภาพประกอบด้วย เป็นภาพแรงงานกำลังก่อสร้างตึกสูงในกรุงเทพ อันนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์เลยครับ
อืม
ชัดเจนมากว่าเราพึ่งแรงงานข้ามชาติเยอะ โดยเฉพาะภาคก่อสร้าง พอมีเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้อย่างความขัดแย้งชายแดนเนี่ย มันก็ส่งผลกระทบมาถึงโครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาแรงงานกลุ่มนี้อยู่ทันทีเลย
ๆ น่าสนใจค่ะ ประเด็นเรื่องการพึ่งพิงนี้สำคัญมาก แสดงว่าไม่ใช่แค่ก่อสร้างอย่างเดียว แต่คงรวมถึงภาคอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ ที่พึ่งแรงงานกลุ่มนี้
ถูกต้องครับ นอกจากก่อสร้างแล้วก็มีภาคเกษตร โดยเฉพาะการเกษตรที่ต้องใช้แรงงานเยอะๆนะครับ ภาคบริการอย่างงานทำความสะอาดร้านอาหาร แล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตบางอย่างก็พึ่งเยอะเหมือนกัน เพราะแรงงานกลุ่มใหญ่หายไป ไม่ว่าจะสาเหตุอะไร มันก็กระทบเป็นวงกว้างครับ
แล้วการตัดสินใจดึงแรงงานศรีลังกาเข้ามา10,000คนนี่มันเป็นการแก้ปัญหาที่
อืม
เรียกว่าตรงจุดแค่ไหนคะ แล้วทำไมต้องเป็นศรีลังกา มีนัยยะอะไรในการเลือกประเทศนี้เป็นพิเศษไหมคะ
อืม
ถ้าในแง่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เติมจำนวนคนที่หายไป อันนี้ก็ถือว่าตรงไปตรงมาตามที่รายงานบอกเลยครับ
อืม
คือ address a labor shortage caused by the mass departure of Cambodians ส่วนทำไมต้องศรีลังกา อันนี้รายงานไม่ได้ลงลึกนะครับ แต่อาจจะมีปัจจัยเรื่องความพร้อมของแรงงานเขา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรืออาจจะมีข้อตกลงเดิมอยู่ แต่ที่แน่
อืม
ๆ คือมันเป็นสัญญาณว่าไทยเราจำเป็นต้องมองหาแหล่งแรงงานที่ไกลกว่าประเทศเพื่อนบ้านติดกันแล้วล่ะครับ
ประเด็นเรื่องการมองหาแหล่งแรงงานใหม่นี่ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ
อืม
นอกจากศรีลังกาแล้ว ในรายงานเขาพูดถึงประเทศอื่นอีกไหมคะ ว่ามีแนวโน้มจะรับจากที่อื่นอีก
มีพูดถึงครับว่าแรงงานจากเนปาลแล้วก็บังกลาเทศก็ could also be on the way คืออาจจะกำลังพิจารณาอยู่ หรือกำลังจะตามมาเร็วๆนี้
อืม
ซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับ มันชี้ให้เห็นแนวโน้มว่าอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนนโยบาย หรืออย่างน้อยก็เป็นการปรับตัวครั้งสำคัญเลยทีเดียว
การปรับตัวที่ว่านี่หมายถึงการกระจายความเสี่ยงในการพึ่งพาแรงงานหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ คือการพึ่งแรงงานจากเพื่อนบ้านเป็นหลักเนี่ย แม้จะมีข้อดีนะ เรื่องระยะทาง วัฒนธรรมคล้ายๆกัน เดินทางสะดวก แต่มันก็มีความเสี่ยงอย่างที่เราเห็นในเคสนี้
อืม
คือมันเปราะบางกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือความขัดแย้งชายแดน การมองหาแรงงานจากภูมิภาคอื่น อย่างเอเชียใต้ศรีลังกา เนปาล บังกลาเทศเนี่ย อาจจะเป็นความพยายามสร้างสมดุล ลดการพึ่งพาที่ใดที่หนึ่งมากไป แล้วก็สร้างเสถียรภาพด้านแรงงานในระยะยาวมากขึ้น
การกระจายความเสี่ยงนี่ฟังดูก็เป็นเรื่องดีนะคะ แต่การนำเข้าแรงงานจากประเทศที่ไกลออกไป
อืม
มันอาจจะมีเรื่องท้าทายอื่น ๆ ตามมาด้วยหรือเปล่าคะ อย่างเช่น ภาษา วัฒนธรรม หรือว่าค่าใช้จ่ายในการจัดการต่างๆ
อืม
ที่อาจจะสูงขึ้น
ใช่ใช่
แน่นอนครับ อันนั้นเป็นอีกด้านหนึ่งเลย การจัดการแรงงานจากภูมิภาคที่ต่างออกไป มันก็ซับซ้อนขึ้น ทั้งเรื่องสื่อสาร การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมการทำงาน สังคมไทย แล้วก็กระบวนการเอกสาร การเดินทาง ค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงกว่า แต่ดูเหมือนว่าจากสถานการณ์ที่รายงานนี้ชี้ให้เห็นเนี่ยนะครับ ความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องหาคนมาแทน แล้วก็อาจจะรวมถึงความต้องการกระจายความเสี่ยงด้วย มันอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าความท้าทายพวกนั้นในมุมมองของคนกำหนดนโยบายตอนนั้นนะครับ
ขอกลับมาที่ผลกระทบจากการกลับไปของแรงงานกัมพูชาอีกนิดนึงค่ะ นอกจากเรื่องจำนวนคนที่หายไปแล้ว มันส่งผลกระทบต่อธุรกิจในแง่อื่น ๆ อีกไหมคะ เช่นพวกทักษะหรือความต่อเนื่องในการทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้ เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ การขาดแคลนแรงงานมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขนะ แต่มันกระทบคุณภาพ แล้วก็ความต่อเนื่องของงานด้วย คือแรงงานที่เขาทำมาสักพักแล้ว เขาก็จะคุ้นเคยกับงาน มีทักษะที่จำเป็น พอคนกลุ่มใหญ่หายไปพร้อมกันเนี่ย มันก็คือการสูญเสียทักษะ ความต่อเนื่องพวกนั้นด้วย ผู้ประกอบการไม่ใช่แค่ต้องหาคนใหม่มาเติม แต่ยังต้องเสียเวลาเสียทรัพยากรไปกับการฝึกอบรมอีก ซึ่งมันก็กระทบประสิทธิภาพการผลิต การบริการในช่วงเปลี่ยนผ่านแน่นอนครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ซึ่งก็อาจจะทำให้ต้นทุนการดำเนินงานสูงขึ้นไปด้วย ทั้งค่าจ้างที่อาจจะต้องเสนอสูงขึ้นเพื่อดึงคนใหม่ แล้วก็ต้นทุนฝึกอบรมอีก
ถูกต้องครับ ผลกระทบมันเป็นลูกโซ่เลย ทั้งระดับเล็กๆ คือผู้ประกอบการแต่ละราย แล้วก็ระดับใหญ่คือภาพรวมเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องต้นทุน ประสิทธิภาพ แล้วก็อาจจะรวมถึงความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวด้วย ถ้าปัญหานี้มันไม่ถูกแก้แบบยั่งยืนนะครับ
เพราะฉะนั้นการมองหาแรงงานจากศรีลังกา เนปาล บังกลาเทศ ก็เลยอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เหมือนการเป็นวางรากฐานโครงสร้างแรงงานไทยในอนาคตด้วยหรือเปล่าคะ
อาจจะมองแบบนั้นได้ครับ มันเป็นการตอบสนองต่อวิกฤตเฉพาะหน้านะ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นการเปิดประตูไปสู่การปรับโครงสร้างการพึ่งพาแรงงานต่างชาติของไทยในระยะยาว ซึ่งก็จะนำมาทั้งโอกาส แล้วก็ความท้าทายใหม่ๆ ที่ต้องบริหารจัดการกันต่อไปครับ
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มีพื้นฐานมาจากรายงานของนิกเคเอเชียฉบับวันที่ 27 สิงหาคม 2025 โดยคุณยูอิชิ นิตะ ซึ่งเป็นการนำเสนอภาพสถานการณ์ ณ ตอนนั้นนะคะ
ใช่ครับ การวิเคราะห์ การตีความของเราก็อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ปรากฏในรายงานชิ้นนี้เป็นหลัก ซึ่งก็ให้ภาพรวมที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลวัตของปัญหาแรงงานข้ามชาติในไทย ณ จุดนั้นครับ
เอาละค่ะ คิดว่าเราได้เจาะลึกแง่มุมต่างๆ จากรายงานชิ้นนี้กันพอสมควรแล้วนะคะ ตั้งแต่สาเหตุ การแก้ปัญหา ไปจนถึงนัยยะของการมองหาแหล่งแรงงานใหม่ๆ ลองมาสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้อีกครั้งดีไหมคะ
ดีเลยครับ จะได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ ประเด็นแรกเลยก็คือ ประเทศไทยเจอปัญหาขาดแคลนแรงงานค่อนข้างหนัก โดยมีตัวเร่งคือการกลับประเทศของแรงงานกัมพูชาจำนวนมาก ซึ่งเป็นผลจากเหตุปะทะรุนแรงที่ชายแดน อันนี้ตามข้อมูลในรายงานเลยนะคะ
ครับ ประเด็นที่ 2 คือ รัฐบาลไทยก็ตอบสนองค่อนข้างเร็ว เตรียมนำเข้าแรงงานจากศรีลังกา 10,000 คน เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และก็มีแนวโน้มว่าจะพิจารณาจากเนปาลบังกลาเทศเพิ่มเติมด้วย อันเนี้ยสะท้อนความจำเป็นเร่งด่วน
และประเด็นที่ 3 ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญที่เหตุการณ์นี้ตอกย้ำเลย ก็คือการที่เศรษฐกิจไทยพึ่งพาแรงงานข้ามชาติสูงมากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะในภาคส่วนหลักๆ อย่างก่อสร้าง เกษตร บริการ ซึ่งการพึ่งพิงสูงแบบนี้มันก็ทำให้เศรษฐกิจไทยเปราะบางกับปัจจัยภายนอก อย่างสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้าน หรือความขัดแย้งในภูมิภาค
ถูกต้องครับ และการที่เริ่มมองหาแหล่งแรงงานจากภูมิภาคอื่นนอกจากเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเป็นสัญญาณของการปรับตัวเชิงกลยุทธ์ เพื่อกระจายความเสี่ยง สร้างเสถียรภาพด้านแรงงานในระยะยาว แม้ต้องเจอกับความท้าทายใหม่ ๆ ก็ตาม
ทีนี้ก่อนจะจบกันวันนี้ค่ะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยซึ่งมันก็ต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันไปนี่แหละค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีคำตอบชัดๆ
อืม ครับ
ในรายงานคำถามแรกนะคะ การที่ไทยเริ่มกระจายแหล่งที่มาของแรงงานต่างชาติ ไปยังภูมิภาคที่ไกลขึ้น อย่างเอเชียใต้ นอกเหนือจากเพื่อนบ้านแบบเดิมๆเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมไทยในระยะยาวยังไงบ้างคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญสำคัญตามมา
ใช่
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ แล้วผมขอเสริมอีกคำถามหนึ่งที่มันเชื่อมโยงโดยตรงกับจุดเริ่มต้นของเรื่องในรายงานนี้เลย คือบทบาทของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็ความขัดแย้งในภูมิภาค
อืม อืม
จากกรณีเหตุปะทะชายแดนที่กระทบจนแรงงานไหลออกเนี่ย
อืม
มันทำให้เราต้องถามต่อว่า ปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์พวกนี้ จะยังเป็นตัวกำหนดสำคัญต่อทิศทางการเข้าออกของแรงงานมาไทยต่อไปในอนาคตหรือเปล่า แล้วเราควรจะเตรียมรับมือกับความผันผวนพวกนี้ยังไงดีครับ
โอ้โห ทั้งสองคำถามนี่เปิดประเด็นให้เราต้องติดตาม ต้องวิเคราะห์กันต่อไปยาวๆเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องแรงงานแล้ว แต่เชื่อมไปถึงนโยบายต่างประเทศ ความมั่นคง โครงสร้างสังคม เศรษฐกิจโดยรวมเลย
อื
แน่นอนครับ
ม
สถานการณ์แรงงานข้ามชาติเป็นเรื่องซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การจะทำความเข้าใจต้องมองหลาย ๆ มิติ แล้วก็ติดตามข้อมูลเรื่อย ๆ รายงานของนิเคเอเชียชิ้นนี้ก็เหมือนเป็นภาพ snapshot ณจุดเวลาหนึ่ง ที่ช่วยเปิดหน้าต่างให้เราเห็นความท้าทาย
อืม
แล้วก็แนวทางการปรับตัวของไทยในเรื่องนี้ได้ดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราเกี่ยวกับสถานการณ์แรงงานในไทย
อืม
โดยอ้างอิงจากข้อมูลในรายงานของนิเคเอเชีย ก็คงจะครอบคลุมประเด็นหลักๆ ประมาณนี้นะคะ หวังว่าการสนทนาของเราจะเป็นประโยชน์ ช่วยให้เห็นภาพรวม แล้วก็เข้าใจนัยยะเบื้องหลังข่าวสารได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ยินดีครับ การได้มาพิจารณาข้อมูลร่วมกันแบบนี้ ก็ช่วยให้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นเสมอครับ
ขอบคุณมากปัญญาและประดิษฐ์จะ สรุปได้แม่นแล้วก็ตั้งคำถามที่ดีมาก ฉะนั้นชาติที่เห็นจะเห็นนะครับว่าแรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่มาจากพม่า รองลงมาคือกัมพูชารองลงมาคือลาวครับนี่ครับก็บอก where Thailand's foreign workers come from แล้วก็นี่แหละ อันดับสูงสุดคือเมียนมารองลงมาคือแคนโบเดีย แล้วก็ลาวครับ ถ้าหากเป็นไปอย่างที่ปัญญาและประดิษฐ์พูดคุยเนี่ยเราต้องไปหาแรงงานจากภูมิภาคอื่นแล้วนะ ใกล้ๆบ้านเนี่ยก็จะเริ่ม เต็มอิ่มหรือว่าอิ่มตัวแล้วหรือมีปัญหาชายแดนขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิดความขาดแคลนทันที นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องพิจารณากันอย่างถ้วนถี่ครับ ขณะเดียวกันก็บังเอิญตรงกันและเกี่ยวกับแรงงานด้วย แต่ว่าเป็นอีกมิติหนึ่ง UNHCR หรือว่าสำนักข้าหลวงใหญ่ลี้ภัยสหประชาชาติเนี่ยแสดงความชื่นชมว่ารัฐบาลไทยกล้าหาญที่อนุญาตให้ผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาในพื้นที่พักพิง ออกมาเป็นแรงงานได้ นี่ครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะครับ กับการที่แรงงานเขมรกลับบ้านแล้วเราต้องหาแรงงานเพิ่ม แต่นี่เกิดจากภาวะของการที่เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐเนี่ยตัดความช่วยเหลือ เพราะว่าตัด USAID USAID ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลอเมริกันมายาวนานครับในการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในต่างประเทศ ช่วงไหนจุดไหนมีคนขาดแคลนอาหาร มีสงคราม มีผู้อพยพเนี่ยเขาก็จะส่งเงินไปช่วยเหลือของไทยเราที่มีพรมแดนติดกับพม่ายาวนี่ 2,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยก็มีค่ายอพยพมายาวนานไม่ต่ำกว่า 9 แห่งนะครับ แล้วมีหลายแสนคนเลย ปรากฏว่าพอเงินช่วยเหลือจากนานาชาติ โดยเฉพาะอเมริกาถูกตัดเนี่ยเกิดปัญหาเลย ภาระมันตกอยู่ใครครับ มันก็ตกอยู่กับรัฐบาลไทย เพราะว่าล้วนแล้วแต่ติดกับชายแดนไทยทั้งสิ้น และคนเหล่านี้เมื่อรายได้น้อยลง ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ NGO ที่เกี่ยวข้องก็เสนอมาว่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเปิดโอกาสให้ชาวเมียนมาที่อยู่ในค่ายเหล่านี้ออกมาทำงานได้ จะได้สร้างรายได้ด้วย ก็เป็นที่ชื่นชมครับ ทั้งคนไทยเองที่ติดตามเรื่องนี้ก็บอกว่ารัฐบาลไทยทำถูกแล้ว แต่ข้อเสนอนี้มาจาก NGO หลายฝ่าย ที่ติดตามเรื่องนี้แล้วก็เสนอว่าทางออกทางหนึ่งเนี่ยก็คือเพื่อมนุษยธรรม และเพื่อปากท้องของ ชาวพม่าที่อยู่ในค่ายพักพิงนั้นสามารถออกมาทำงานได้ สำนักงานใหญ่ข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยสหประชาชาติออกแถลงการเลยครับ คุณแทมมี่ชาร์ป ซึ่งอยู่ประจำประเทศไทย บอกว่ามติของรัฐบาลไทยน่าชื่นชม บอกว่าเป็นการตัดสินใจ เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายที่สำคัญ แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่เพียงแต่ยึดมั่นในหลักการมนุษยธรรม แต่ยังเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศด้วย คุณแทมมี่ชาร์ป บอกว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญ ปรับนโยบายที่ให้คนพักที่พักพิงแก่ผู้ลี้ภัย กลายเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อการเติบโตทั้งด้านผู้ลี้ภัย ชุมชนท้องถิ่นและประเทศโดยรวม นโยบายนี้ คุณแทมมี่ชาร์ปบอก นโยบายนี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของประเทศไทย ในการให้ที่พักพิงแก่ผู้ลี้ภัยมายาวนานถึง 50 ปี อาจจะกลายเป็นต้นแบบให้ประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ได้ศึกษาด้วย เพราะว่ามติครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองนะครับ คือเมื่อวานนี้เองครม.มติเห็นชอบมาตรการบริหารจัดการการทำงานของผู้หนีภัยจากการสู้รบในเมียนมาที่อยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีทั้งในแง่มนุษยธรรมและเศรษฐกิจ สาระสำคัญมาตรการนี้คือ อนุญาตให้ผู้หนีภัยจากเมียนมาที่ได้รับการขึ้นทะเบียนอาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราว 9 แห่ง ตามแนวชายแดนได้รับการผ่อนผันให้ออกนอกพื้นที่เพื่อทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ออกนอกพื้นที่ได้แต่เดิมนี่ไม่ได้นะครับมาทำงานก็ไม่ได้ ตอนนี้ออกมาได้ทำงานได้เป็นการลดภาระรัฐบาลไทย เพราะว่าองค์กรระหว่างประเทศตัดงบประมาณช่วยเหลือให้กับคนกลุ่มนี้ ทำงานได้ถ้าคนกลุ่มนี้ทำงานได้จะช่วยให้พวกเขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานซึ่งมาตรการนี้ช่วยเติมเต็มความต้องการแรงงานในประเทศไทยและก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยรวมด้วย มีการกำหนดระเบียบขั้นตอนที่มีความชัดเจนครับเริ่มจากตรวจสุขภาพขึ้นทะเบียนประกันสังคมประกันสุขภาพและยื่นขออนุญาตทำงานยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานครั้งแรกด้วยนะครับไม่เก็บค่าธรรมเนียมและ สามารถทำงานได้ไม่เกิน1ปีก่อนและสามารถทำงานได้ทุกประเภทที่ไม่มีข้อห้ามสำหรับคนต่างด้าวนี่เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของแรงงานต่างด้าวในประเทศครับไทยเรานี่เป็นทางผู้ใหญ่ใจดีรับผู้ลี้ภัยมาหลายสิบปีแล้วนะครับ50ปีแล้วนะครับสงครามเวียดนามสงครามอะไรก็ตามแต่ที่มีอยู่ในอินโดจีนเนี่ยก็จะหนีมาพึ่งหนีร้อนมาพึ่งเย็นประเทศไทยอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นติดตามและเราก็จะเห็นว่าปัญหาเรื่อง แรงงานศรีลังกาแรงงานพม่าแรงงานกัมพูชาเป็นอย่างไรเป็นเรื่องที่เราพลาดไม่ได้เพราะมันเกี่ยวกับเศรษฐกิจปากท้องของประเทศไทยอย่างจริงจังขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ